Gmail เก่าที่เราใช้งานอยู่ต้องการอยากจะย้ายเข้าเครื่องใหม่ แต่จำรหัสผ่าน Gmail ไม่ได้ เราย้ายได้นะคะ ถ้าเครื่องเก่าเข้าใช้งานได้อยู่นะคะ ย้าย Gmail ไปเครื่องใหม่แบบไม่ต้องใส่รหัสผ่านก็ได้ค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ ย้าย Gmail จากเครื่องเก่าเข้าเครื่องใหม่ แบบไม่ต้องใส่รหัสผ่าน Gmail นะคะ ใส่ชื่อเมลเข้าไปก่อนได้เลยนะคะ ใส่เมลเสร็จเรียบร้อยกดถัดไป กดลองด้วยวิธีอื่น ลองวิธีอื่น ระบบจะเด้งมานะคะ ให้ยืนยันจากเครื่องเก่าว่าใช่เราหรือเปล่าที่ล็อกอินเข้าใช้งาน ใช่ฉันเอง อุปกรณ์นี้นะคะ เราใช้เองกดถัดไป กดดำเนินการต่อ กดฉันยอมรับ เพียงเท่านี้นะคะ เมลก็เข้าใช้งานเครื่องใหม่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เมลเดียวกันเลยนะคะ ไม่ต้องใช้รหัสด้วยค่ะ วิธีย้ายแบบนี้นะคะ เครื่องเก่าต้องเข้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ เมลที่เข้าใช้งานได้อยู่ ถึงเราจะจำรหัสผ่านไม่ได้ ต้องการที่จะเปลี่ยนรหัสใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะย้ายเข้าเครื่องใหม่แบบไม่ต้องใช้รหัสก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ